สวัสดีค่ะ มาทายดวงรายวันกันนะคะ โดยจะเริ่มจากชาวอาทิตย์ไปจนถึงชาวเสาร์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่บุ๊ด้วยนะคะ เริ่มกันเลยจ้า ชาวอาทิตย์คะวันนี้พลังชีวิตของคุณได้เป็นไพ่เดอะมูนนะคะ เป็นพลังงานของธาตุน้ำนะคะ จริงๆอันเนี้ยมันจะเป็นเรื่องของการที่คิดอะไรอยู่ภายในจิตใจได้นะคะ คิดในจิตใจและยังไม่ค่อยแสดงออกออกมานะ แต่สิ่งที่คุณคิดเนี่ยมันจะสื่อในเรื่องของความไม่ค่อยสมหวังเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นวันนี้ต้องบอกว่าถ้าตั้งใจอยากจะคาดหวังอะไรมักจะไม่ได้ดังหวังนะคะแหม่แต่เรื่องดีๆมีเลยนะคะ คือวันนี้มีโอกาสดีๆนะคะ นั่นก็คือมีโอกาสได้รับเงินก้อนใหญ่ และเวลาที่ได้มาแล้วนะคะ เรียกว่ามักจะเจอปัญหาเช่นกันนะ เพราะฉะนั้นเวลาเจอปัญหาอย่าท้อถอยนะคะ พอมีได้เรียกว่ามีได้และมีเสียขึ้นมาทันทีนะคะ และต้องระวังมากๆ นั่นก็คือระวังคนเอาเราไปนินทาลับหลังคนเขาอิจฉาคุณไงคะชาวอาทิตย์ เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องธรรมดาที่ยังไงเสียก็จะต้องมีคนมาพูดอะไรกับเราเนาะพูดลับหลังอ่ะนั่นแหละคือสิ่งที่ต้องเป็นห่วงนะคะสำหรับคุณนะ ชาวจันทร์คะวันนี้พลังชีวิตของคุณนะคะ เป็นพลังงานของธาตุดินด้วยไพ่หกเหรียญนะคะ จะสื่อในเรื่องของการช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่นนะ รวมทั้งเป็นคนที่จิตใจดี แล้วก็อาจจะอยู่ในช่วงของการทำบุญช่วยเหลือคนอื่นนะคะ แต่พอทำไปแล้วอ่ะเรียกว่ามันได้พบความสุขแบบทันตาเห็นก็ได้นะคะ อย่างนี้นะ และวันนี้จะได้รับการร่วมมือร่วมใจจากคนที่อยู่ใกล้ชิดนะคะ เรียกว่าได้น้ำใจไมตรีกลับมานะ บางคนก็พอสิ้นวันอาจจะสื่อไปในเรื่องของการที่ ไปกินเลี้ยงไปฉลองอหาความสุขได้นะคะ แต่ก็ต้องระวังด้วยนะคะว่าบางครั้งก็อาจจะมีปัญหาได้เช่นกันนะคะ จะเจอคนที่อายุน้อยกว่ามักจะมาขัดแย้งกับเรานะคะ วันนี้จะมีปัญหากับคนที่อายุน้อยกว่านะคะ ส่วนในเรื่องของความรักแล้วก็จะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันได้นะคะ รวมทั้งการขัดใจกันด้วยนะ เรื่องความรักมีปัญหาและมีปัญหากับคนอายุน้อย ส่วนตะกี้ยังบอกว่าในเรื่องของความสัมพันธ์นะ ความสัมพันธ์ที่ตะกี้บอกก็คือให้ไปก่อนและจะได้รับการร่วมมือร่วมใจร่วมแรงกลับมาในเรื่องของการทำงานได้นะคะ ชาวอังคารคะวันนี้พลังชีวิตของคุณเป็นไพ่เดวิลเลยนะคะเป็นพลังงานของคนใช้เออเป็นพลังงานของธาตุดินนะคะแต่ว่ามันจะเป็นความมุ่งมั่นน่ะสิ่งที่อยู่ในใจอ่ะและมีความฉลาดที่จะทำได้ตามที่คุณตั้งใจมุ่งหวังนะคะแต่ปัญหาของคุณจะมีปัญหาในเรื่องของ อดีต ที่เคยมีปัญหาและจะยังคงเหมือนกับว่ามาหลอกหลอนเราทำให้เราจะยังไม่ได้ move หน้า ไม่ได้ move on ไปไหนโดยเฉพาะในเรื่องของความรักนะคะแหมอยากบอกอย่างนี้เลยว่าคุณน่าจะเข้าใจอะไรผิดนะคะวันนี้ถ้าสิ่งที่คุณตั้งใจจะทำเนี่ยอยากจะบอกว่ามันอาจจะมีการติดขัดบ้างแต่มันจะสื่อในเรื่องของความสำเร็จได้เลยนะคะวันนี้ถ้าชาวอังคารที่เป็นผู้หญิงนะคะเหนื่อยหน่อยนะคะเหนื่อยหน่อยเหนื่อยในการต่อสู้นะแต่อย่างน้อยอ่ะมันคือความสำเร็จได้นะคะส่วนชาวอังคารที่เป็นเพศชายนะคะก็เหนื่อยใจนะก็เหนื่อยใจมากกว่า ให้กำลังใจดีกว่านะคะแต่ความสำเร็จมาได้นะอย่าลืมนะในความรักที่มันเป็นอดีตจบไปแล้วนะคะขอให้จบกันไปดีกว่าเนอะ ชาวพุธคะวันนี้พลังชีวิตของชาวพุธเป็นพลังงานของไพ่สองเหรียญนะคะเป็นพลังงานของการลงมือทำการเรียนรู้และทำอย่างจริงจังมากกว่านะคะแล้ววันนี้ถ้าใครได้เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษาอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ก็ยังทำได้ดีทางด้านการเกษตรก็ยังทำได้ด้วยนะคะก็ทำได้หลายอย่างเลยนะแต่ต้องบอกอย่างนี้ว่าต้องใช้ระยะเวลาและความอดทนนะมันคือความสำเร็จที่เกิดจากระยะเวลาและอดทนรอคอยนะคะในเรื่องของความรักดีมากมายนะคะคุณรักใครก็จะได้รักตอบชอบเช่นกันนะคะและในเรื่องการเงินจะได้จากความสามารถของคุณเองใครที่ทำงานฟรีแลนซ์ทำงานที่เป็นจ็อบจะดีเพราะว่ามันจะมีการส่งต่อกันด้วยว่าเขาจะบอกว่าทำงานกับคุณแล้วผลงานดีจะมีงานเข้ามาเรื่อยๆนะคะแต่มันไม่ได้แค่นั้นอย่างเดียวเพราะคุณเป็นคนขยันด้วยแหละเออ active ในการทำงานถึงได้สำเร็จและมีเงินเข้ามาจากการทำงานค่ะชาวพฤหัสคะวันนี้พลังชีวิตของชาวพฤหัสเป็นพลังงานของการที่จะต้องคิดวิเคราะห์ตรึกตรองอะไรอยู่เป็นอยู่คนเดียวเป็นหลักนะคะวันนี้เหมือนมีมีความรู้สึกว่าอยากจะคิดอะไรและโดยมากจะปลีกวิเวกอยู่กับตัวเองนะคะถามว่าคนที่อยู่ใกล้ตัวดีไหมดีนะคะโดยเฉพาะคนที่เป็นผู้หญิงนะก็ถือว่า อยากให้คุณใส่ใจดูแลคนที่อยู่ใกล้ตัวด้วยนะคะ ไม่เช่นนั้นแล้วมันเหมือนกับว่าคุณไม่ได้ใส่ใจใครอะแล้วก็ใส่ใจอยู่กับสิ่งที่ตัวเองคิดในเรื่องของปัญหานะ เอาจริงๆพอคุณอยู่คนเดียวอะบอกแบบนี้ว่าคุณแก้ปัญหาได้ แต่ไม่จำเป็นต้องอยู่คนเดียว คุณก็เป็นคนที่หลักการและมีความคิดและสามารถแก้ไขปัญหาได้อยู่แล้วนะคะ คุณเป็นคนที่ไม่เอาเปรียบใครและคุณก็ถือว่าจะไม่ให้ใครเอาเปรียบด้วยนะคะ วันนี้ถ้ามีในเรื่องของการเซ็นสัญญาอาจจะต้องอ่านสัญญาดีๆนะคะ หรือบางอย่างอาจจะต้องรอแล้วก็อ่านให้ถี่ถ้วนก่อนนะคะ ส่วนในเรื่องความรักณวันนี้นะคะ ดูเป็นความรักที่ออกจากไม่ได้ดั่งใจสักหน่อยนะคะ มีความเซ็งๆเบื่อๆนะ โดยเฉพาะถ้าใครที่มีแฟนอยู่ใกล้ๆกัน มันก็มีอารมณ์หงุดหงิดรำคาญเออแต่ตรงกันข้ามนะคะ ถ้าเกิดแฟนอยู่ห่างไกลกันกลับมีความรู้สึกว่าเออ เป็นห่วง อยากโหยหา อยากไปหาแบบนี้เลยนะคะ ชาวศุกร์คะวันนี้พลังชีวิตของคุณนะคะ ได้เป็นไพ่ราชินีถือถ้วยนะคะโอ้วันนี้บอกแบบนี้ว่า ชิลๆสบายๆเรื่อยๆเหมาะในการที่รับฟังคนอื่นแก้ไขช่วยให้คำปรึกษาคนอื่นได้นะคะ แต่วันนี้อาจจะมีเหตุการณ์อะไรที่คุณไม่คาดคิดมักจะเกิดขึ้นและระวังอุบัติเหตุด้วยนะคะทำอะไรก็ชิลๆสบายๆนะ อย่างนี้ก่อนอย่าเร่งอย่ารีบอย่าร้อนนะคะ ไม่เช่นนั้นแล้วบางอย่างที่ตั้งใจมุ่งหวังจะพังทลายนะคะ อย่างนี้ต่อไปก็จะบอกว่าถ้าคุณเชื่อในเรื่องของการกระทำนะ จะมีข่าวดีมาให้คุณแน่นอนนะคะ ชีวิตคุณจะเดินไปในทิศทางที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นทำดีตั้งแต่วันนี้และมันจะส่งผลในวันต่อๆไปให้กับชาวศุกร์ได้เลยค่ะ ชาวเสาร์คะวันนี้พลังชีวิตของคุณเป็นพลังงานของไพ่แปดดาบนะคะ มันเป็นพลังงานของการที่เราคิดเยอะแหละ แล้วเราจะรู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยมันคือปัญหาที่รุมเร้าเราณเวลานี้นะคะ แต่ปัญหานั้นน่ะมันยังมีหนทางที่จะแก้ได้นะ และ ถ้าจะบอกว่าสิ่งที่ดีของคุณณวันนี้นะ มันคือเรื่องการงานนะ ถ้าคุณรู้สึกว่ามันมีปัญหาคุณจะได้คนร่วมงานหุ้นส่วนก็ได้นะคะที่ดีนะ และเขาจะนำพาไปให้กับการงานของคุณเนี่ยมีความมั่นคงขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะไม่ได้โดดเดี่ยวในเรื่องของการทำงานแน่นอนนะคะ ทีนี้ปัญหาอีกเรื่องหนึ่งมันก็คือปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะ ชาวศุกร์คุณอาจจะชาวเสาร์นะคะ คุณอาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินที่เคยใช้จ่ายมาก่อนหน้านั้นแล้วนะ และตอนนี้เรารู้สึกว่าเราหมุนเงินไม่ทัน หรือบางคนไม่ได้มีปัญหาการเงิน แต่มีคนหยิบยืมขอยืมเงินคุณนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องระวังในเรื่องการเงินอย่าให้เงินออกจากกระเป๋าเชียวแหละอืม พี่บูได้ทายดวงไปครบเจ็ดวันเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครดวงดียินดีด้วย ใครดวงแย่ เราต่อสู้กับเรื่องแย่ๆด้วยทัศนคติที่ดีเท่านั้นนะคะ และมันจะผ่านพ้นไปเจอกันใน อี พี ต่อไปจ้า ไปละจ้า